สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาดูศาลาริมน้ำเนาะ นี่ขึ้นเหล็กจันทัน เหล็กแปครบหมดแล้วนะครับ FC เสร็จด้านบนเนาะ เหลือแต่มุงสังกะสีเนาะ มาด้านในม่องเหล็ก ตรงเหล็กสีโยเนาะ ก็ใส่ไม้ฝาเฌอร่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ก็วันนี้ก็ทำงานก็ได้เยอะนะครับ FC วันนี้ลงมาลุยงาน นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็ถ่ายได้มุมเดียวเนาะ เพราะว่าต้อง ถ้าลงไปตรงน้ำนี่ถ่ายยากนะครับ FC เดี๋ยวหนาว ใส่ถักเหล็กเสร็จเรียบร้อย ด้านบน เหล็กข้าว เหล็กซียัวเนาะ ครบเรียบร้อยนะครับ FC นี่ ตรงเหล็กซียัวเนาะ เหล็กจันทันนะครับ FC ก็ใส่ไม้ฝาเฌอร่า แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะลงมาต่อมุกด้านหน้าแบบนี้นะครับ FC นี่มุกด้านหน้าแบบนี้เนาะ ออกไปด้านโน้นเนาะ เพื่อไม่ให้แดดส่องนะครับ FC ก็ช่วงนี้ก็พักเที่ยงก่อนนะครับ FC ก็ขึ้นมา มาถ่ายคลิปให้ FC ดู ครับ ก็แดดมันย้อนแสงเนาะ เอา เห็นแค่นี้เนาะ นี่ครับ ดูสวยเนาะ โอ้ ถ้ามุงสังกะสีเนาะ หรือว่าแผ่นลูซิ่งนะครับ FC ก็แจ๋ว ดูสวยเนาะ วันนี้ทำงานช่วงเช้านี้ได้เยอะจริงๆ นะครับ ก็ช่วงบ่ายก็ลงมาลุยต่อ ช่วงบ่ายก็นู่นแหละครับ บ่ายโมงบ่าย 2 นั่นแหละ ก็จะลงมา เพราะว่าช่วงนี้มันแดดร้อนเนาะ ลมก็แรงอยู่นะครับ FC ช่วงบ่ายโมงบ่าย 2 นี่มันจะแดดร้อนมากเลย ด้านนี้ก็ใส่เสร็จไม้ฝา โอ้ ด้านบนนี่ใส่เหล็กเนาะ เอาไม้ฝาผ่าครึ่งนะครับ FC ได้สอง ด้านล่างนี้ใส่เต็มแผ่นเลยนะครับ มาด้านบน มันแดดร้อนนะครับ FC แดด นี่เหล็กข้าวเหล็กแปเนาะ ใส่หมดแล้วนะครับ FC โอ้ เก้าอี้ ต้องได้สอยต้นมะม่วงออกนะครับ FC เพราะว่าเหล็กข้าวเหล็กแปนี่มันจะอยู่ตรงนี้พอดีเลยครับ FC เอากิ่งมะม่วงออกกิ่งหนึ่งเนาะ นี่ครับ ได้บรรยากาศด้วยเนาะ ตรงนี้นะครับ FC ส่วนตรงคอกหมูนี่ก็จะเอาไว้แบบนี้นะครับ FC ไว้นอนเล่นเนาะ นี่ตรงนี้ ดู โอ้ ไม่เห็น ดูแล้วสวยเนาะ มาศาลาริมน้ำนะครับ FC ก็จะต่อออกอีกนิดนึง ด้านโน้นเนาะ ด้านตรงจั่วนะครับ FC ต่อมุงออกไป ทำเหมือนกันนี่แหละครับ FC ด้านหน้า แต่จะยิงไม้ฝาเฌอร่าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ จะติดไม้ฝาเฌอร่าได้หรือไม่ได้ก็รอดูครับ FC อีกครั้งหนึ่ง สงสัยจะไม่ได้ใส่เนาะ เพราะว่าออกไปยิงยากนะครับ FC เพราะว่าด้านล่างนี้มันเป็นสระ เป็นน้ำเนาะ มันไม่มีที่ยืน ที่เดิน แต่เวลามุงสังกะสี มุงสังกะสีนี่มันจะมุงง่ายเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วง 80 เซน มุกนี่ครับ FC มาครับ มาลุ้นกัน ช่วงบ่าย มา ช่วงบ่ายลงมาลุยกันนะครับ FC เนาะ ตอนนี้ก็พักเที่ยงก่อน นี่ครับ มุมนี้อีกมุมด้านหนึ่ง จะดูสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ โอ้ มีแต่เหล็กเนาะแถวนี้ นี่ครับ แจ๋ว มุงอลูซิ่งแล้วมันก็จะดูสวยนะครับ ทีนี้มันก็จะร่มเย็นเนาะ ช่วงนี้ก็เอาตากแดดไปก่อนนะครับเนาะ FC เนาะ เพราะว่ายังไม่มุงเนาะ ก่อนนะครับ FC ไม่รู้วันไหนแล้วจะมุงนะครับ FC ตอนนี้ วันนี้ไม่ได้มุงหรอกครับ FC ก็รอ ไม่รู้วันไหนเนาะ ก็รอดูนะครับ FC นี่ครับ คลิปนี้ก็บรรยากาศก็ดี บรรยากาศก็ดี ใกล้น้ำนะครับ ใกล้สระ โน่นวิวภูเขา โน่นนั่นเป็นร้านค้าของเขานะครับ FC นู่น อันนี้คือป่าไผ่บ้านยายเนาะ บ้านยาย น้องสาวแม่นะครับ FC ก็นี่ครับ โอ้ พื้นก็ยังไม่ยิงสกรูเนาะ เอามาวางไว้ ตรงริมก็ตรงเสานะครับ FC ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดแผ่นใส่เรียบร้อย พอดีเป๊ะเลยนะครับ FC นี่นู่นก็ นี่ก็เป็นท่อเนาะ เป็นท่อนะครับ FC นี่ครับ ก็ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ